สวัสดีครับ วันนี้พบผมทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำบอนไซมะพร้าวแบบที่เพาะไว้แบบ ก้านส้มแบบที่ปอกเปลือกนะครับ มากรีดให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด3ต้นนะครับ ที่ผมจะทำคลิปในวันนี้ให้ชมกันนะครับคลิปในการกรีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ผมก็จะกรีดออกนะครับ ก็จะเริ่มจากส่วนนี้นะครับ เรากรีดเปิด เอาเยื่อออกนะครับ นี่ครับ กรีดเปิดออกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ผมจะกรีดลง ก็จะทำให้ก้านเขาไม่ยาวนะครับ ไม่ยาว แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วมีกรีดตรงนี้ลงอีกนะครับนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้ก็ประมาณความถี่ในการกรีดก็1-2 อาทิตย์นะครับเราก็จะได้กรีดทีนึงนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เราก็ใช้มีดนะครับ มีดแบบนี้เล็กๆในการกรีดออกนะครับ นี่ครับกรีดออกนะครับ ผมก็จะดัดสักหน่อยนะครับเนี่ยดัด ก้านเนี้ยขึ้นมาใหม่เนี่ย ตรงเนี้ยก็จะไม่สูงนะครับ เห็นไหมเราก็จะได้หลายก้านแล้วนะครับ เราก็กรีดเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องกรีดออกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยกรีดออกเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับต้นนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็จะแผ่ออกมาฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็จะดูเป็นแบบว่าใบเตี้ยสั้นก้านสั้นนะครับเห็นไหมครับ โอเค ไปเจ้าอีกต้นหนึ่งมากรีดให้ชมกันนะครับ ต้นหนึ่งนะครับที่ผมจะมากรีดให้ชมกันนะครับก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับ เพื่อเวลาเรากรีดมันจะได้กรีดข้างในมันจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็กรีดตรงนี้ลงมานะครับกรีดตรงนี้ลงมา แบบนี้ แล้วก็ฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราก็กรีดตรงนี้นะครับ นี่ครับกรีดตรงนี้ลงมา แล้วก็ตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้ เนี่ยค่อยๆแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งก็ได้ตัดออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ออกมาละ ในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ผมจะดัดตรงนี้ออกมาสักหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัดออกเลยนะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับนี่ครับ เนี่ยผมจะกรีดขึ้นแบบนี้นะครับนี่ก็จะกรีดขึ้น กรีดขึ้นไปสุดเลยนะครับ ไปถึงก้านที่หุ้ม ที่ ก้านใหม่เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ผมจะกรีดลง นะครับ กรีดลงแบบนี้เลยนะครับถ้ามีดคมๆก็จะ ทำได้ง่ายนะครับ หลังจากที่เรากรีดออกมาแล้วนะครับเราก็เนี่ยลองจับดูมา เนี่ยดึงออกมาแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็ตัดในส่วนนี้ออกเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ออกตรงนี้ก็คือตัดออกเลย นี่ครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ดัดจับก้านตรงนี้ฝั่งนี้เราก็ดัดลงไป ให้มันงอนะครับก้านนี้ก็จะงอนะครับ แล้วก้านนี้เดี๋ยวจะขึ้นมาแบบว่า ไม่สูงเตี้ยนะครับ ทางนี้เราก็สามารถดัดได้เหมือนกันนะครับเราก็จับไว้ ทางนี้นะครับดัดไว้นะครับ เนี่ยก้านนี้เราขึ้นมาใหม่มีเป็นเยื่อหุ้มก้านไว้เราก็ตัดออกนะครับก้านไหนที่มีเป็นเยื่อหุ้มก้านเราก็ตัดแต่งออกมาได้นะครับเช่นกัน อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นสุดท้ายแล้วที่จะทำให้คลิปให้ชมวันนี้ นี่ครับเราก็จะกรีดตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ออกเลย แล้วก็ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ นี่ครับ ออกเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ตัดเลยนะครับตัดตรงนี้มาเลย ก็เหลือตรงยอดนี้นะครับที่ผมจะกรีดอีกนะครับอันนี้ก็จะ กรีดจากข้างล่างขึ้นข้างบน แบบนี้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะกรีดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เนี่ย เรากรีดออกมาได้แล้วเราก็ดึงลงมา อันนี้มันยอดอ่อนๆมันก็ดึงง่ายนะครับ เนี่ยดึงแบบนี้ จริงดึงให้ขาดเลยก็ได้นะครับแต่ผมจะ ตัดตรงนี้ก็เลย เนี่ยครับอันนี้ก็ขาดละ เพราะมันอ่อนนะครับยอดตรงนี้อ่อนนะครับ ยอดอ่อนแบบนี้ เราก็ต้องเอา ชีวิตไทยนะครับชีวิตไทยแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ รัดไว้ช่วยนะครับ แล้วยอดเขาจะหักนะครับเวลาเราลดน้ำนะครับ โอเค แค่นี้สำหรับการกรีดเปิดยอดบอนไซมะพร้าวก้านส้มผมก็จะทำไว้ให้ชมประมาณนี้นะครับผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวเช่นมะพร้าว2หน่อมะพร้าว3หน่อมะพร้าว4หน่อนะครับหรือมะพร้าว สีทองมะพร้าวสีหยกมะพร้าวพวงร้อยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตาม Facebook ที่ผมขึ้นข้างบนนี้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อตามลิงก์ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ของดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับค่าจัดส่งก็ไม่แพงผมก็ซื้อมาหลายรอบแล้วนะครับก็เลยอยากบอกต่อนะครับ สำหรับคนที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวนะครับ